สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าการประชุมผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบสี่ ถือเป็นกลไกสำคัญที่จะทำให้ความร่วมมือของอาเซียนทุกระดับได้พัฒนาต่อไป หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตนได้เข้าประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนได้พูดคุยในหลายเรื่องที่จะต้องร่วมมือกัน วันนี้เป็นการขยายผลลงมาในกลไกระดับหนึ่งเพื่อช่วยเสริมให้กรอบความร่วมมือของกลาโหมอาเซียนได้เกิดการขับเคลื่อนที่ดีขึ้น นายสุทินยังระบุถึงการใช้กลไกของอาเซียนในการแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติว่าภัยคุกคามรูปแบบใหม่มีอยู่หลากหลาย ในส่วนของเศรษฐกิจกลุ่มประเทศอาเซียนก็ต้องร่วมมือกัน ทางทหารก็ต้องสนับสนุนภารกิจของรัฐบาล สำหรับอาชญากรรมข้ามชาติก็เป็นเรื่องสำคัญ ถือเป็นภัยคุกคามทั้งการค้ามนุษย์ ภัยธรรมชาติ ความขัดแย้งในระดับภูมิภาคหรือระดับโลก ซึ่งจะขยายตัวมาสู่อาเซียน ดังนั้นอาเซียนต้องตั้งหลักได้ดี มีจุดยืนร่วมกัน ผลกระทบก็จะน้อย แต่ถ้าเราตั้งหลักไม่ดี ความขัดแย้งในระดับชาติหรือระดับโลกอาจจะขยายตัวมาที่อาเซียน เชื่อว่ากลไกทุกระดับของเหล่าทัพสามารถช่วยแก้ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติได้ หากเราร่วมมือกันก็เอาอยู่ เมื่อถามว่าอาเซียนควรวางตัวเป็นกลาง นายสุทินกล่าวว่า แน่นอน ถือเป็นจุดยืนหนึ่งของอาเซียนที่จะต้องคงความเป็นกลางให้ได้ บนปัจจัยที่เข้ามากดดันในหลายๆเรื่อง ทั้งความขัดแย้งของประเทศใหญ่ ถือเป็นเรื่องท้าทายที่ทำให้เราต้องมีจุดยืนที่เข้มแข็งพอสมควร นอกจากนี้นายสุทินยังได้พูดถึงการแก้ปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาท ที่มีกลไกระดับล่างที่แก้ปัญหากันอยู่ ทั้งระดับกระทรวงและตำรวจ แต่ถ้าเกินกำลังเชื่อว่าทางทหารอาจจะใช้กลไกในเรื่องของกำลังสำรองหรือนักศึกษาวิชาทหาร ถือเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก ป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องเหล่านี้ หากเกินกว่ากำลังตำรวจหรือทหารก็รับเหตุได้อยู่แล้ว